พาคุณนายมาซื้อของทำขนมนะ เห็นไหมเอ่ย เราจะมาซื้อมันนะฮะร้านนี้เป็นร้านที่เราเคยสั่งเขาตัดกล้วย แล้วก็ใบตองเคยทำขนมข้าวต้มมัดนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวจะมีคลิปทำข้าวต้มมัดสักวันใดวันหนึ่งแหละ เพราะว่าข้าวต้มมัดมันต้องทำในปริมาณที่มันทำมากนะฮะ มันทำหลายกิโลทำทีก็เป็นเกือบ100มัด ก็ต้องหาเวลาทำต้องมีคนมาช่วย ต้องมัดต้องนึ่งอะไรนะครับ มันจะใช้เวลาทั้งวัน ด้วยความที่มันเป็นร้านชาวบ้านปลูกนะฮะมันก็จะมีความราคาที่มันไม่ได้แพง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางใช่ไหมครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวเอง มันก็ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ค่าเช่าก็ไม่ต้องเสียเพราะเป็นพื้นที่บ้านของตัวเองนะฮะ เนี่ยมันก็อยู่ริมถนนปลูกง่ายๆอย่างเงี้ยเอ้ยขายตั้งขายง่ายๆอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับมันก็ดีอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปตลาดที่มันให้มันชุกชุมนะช่วงนี้ไปจะไปส่งของต่อ
เพิ่งกลับมาจากส่งของนะครับ ก็ตะกี้ที่ไปซื้อกล้วยมาก็ได้สรุปว่าเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะทำกล้วยเชื่อมนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าคุณแม่จะทำยังไง ต้องทำอะไรก่อนนะครับ
ทีนี้กล้วยอันนี้เป็นกล้วยที่แม่ตัดและแม่ไปล้างทำความสะอาดไว้นะคะ ก็คือล้างเอาฝุ่นเอาอะไรออกเนี่ยค่ะ เวลาปอกจะได้ไม่สกปรก ทีนี้กล้วยอันนี้ค่ะ จะเป็นกล้วยที่เป็นกล้วยน้ำว้าขาว ลองดูนะคะ บางทีเราเห็นกล้วยสีเหลืองๆอย่างเงี้ย เรานึกว่าสุกแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเขายังแค่ห่ามเองค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้าขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ที่เป็น พันธุ์อื่นๆน่ะ บางทีเราก็จะเห็นเปลือกยังจะต้องเขียวๆอยู่ บางทีเขียวๆอยู่เขาก็เริ่มงอมแล้วก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี้ยค่ะ ก็จับดูได้ค่ะ เราจะรู้ว่ากล้วยเนี่ยห่ามหรือสุก อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวแม่ให้ดูนะคะ อย่างกล้วยอันเนี้ยค่ะ เราเห็นสุกเหลืองอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะยังไม่ได้สุกมากนะคะ ก็ยังเป็นกล้วยห่ามอยู่ เดี๋ยวแม่ตัดให้ดู เนี่ยค่ะ เขายังมีเปลือกยังแข็งอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยจะยังเป็นกล้วยที่ยังห่ามอยู่ แต่เนี้ยกำลังดีเลย แต่ทีนี้เวลาทำกล้วยเชื่อมอ่ะ แล้วแต่นะคะ บางคนชอบทานแข็งๆ ก็ให้เลือกเป็นกล้วยห่ามออกแข็งห่ามมากอะค่ะ แต่บางคนก็ชอบกล้วยที่แบบนุ่มๆหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาห่ามแบบพอประมาณกำลังดี แล้วก็มาปอกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแม่ทำแม่จะปอกอย่างนี้ แล้วก็ตัดครึ่งแค่เนี้ยค่ะ แต่ว่าอ้อ เดี๋ยวนะคะ แม่ลืมอันนี้น้ำแช่เนี่ยค่ะ แม่ก็จะบีบมะนาวลงไป อันแรกเลยอ่ะ แม่ใส่เกลือเอาไว้ เหตุผลที่แม่ใส่เกลือไปก่อน เพราะว่าแม่ใช้เกลือเม็ด แม่ก็เลยใส่ให้เขาละลายนะคะ แล้วก็มาบีบมะนาว เพื่อที่ว่าเวลาเราแช่กล้วยลงไปเนี่ยค่ะ เป็นการล้างกล้วย แล้วก็แช่สักแป๊บหนึ่ง เพื่อไม่ให้กล้วยเนี่ยดำ แล้วก็พอเราล้างขึ้นมาแล้วกล้วยจะขาวสวยนะคะ งั้นก็เนี่ยค่ะ เราก็ปอกไป อ่ะ ให้แม่ให้ดูอันนี้เนี่ยค่ะ ว่ากล้วยยังห่ามเนี่ยเห็นไหมคะ เวลาเราฉีก เนี่ยค่ะ เนี่ยคือกล้วยห่าม นะเวลาเราดูกล้วยอะค่ะ บางทีบางกล้วยเห็นสีเหลืองๆ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังเป็นกล้วยห่ามอยู่นะคะ แล้วลอกถ้ามีเส้นๆกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ ลอกออกให้เกลี้ยงนะคะ เพราะว่าเส้นตรงเนี้ยเวลาเราเชื่อมออกมาแล้วบางทีเป็นสีดำอะค่ะ เราก็ดูไม่สวยไม่น่าทานด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ปอกแล้วแช่แล้วนะคะ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ ขอสัก5นาที แล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกกัน
หลังจากคุณแม่แช่กล้วยเสร็จประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ก็เอามาสะเด็ดน้ำหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเชื่อมกล้วยกันครับ ตั้งไฟกลางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำ
ก็ไม่กลางนะ อันนี้เดี๋ยวแม่ใส่ อันนี้น้ำเปล่าค่ะ สัดส่วนเดี๋ยวลูกไปลงที่ใต้คลิปให้แล้วกันนะคะ แล้วก็อันนี้ใบเตยค่ะ แม่ใช้ใบเตยใส่ลงไป ปิดฝาตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ค่ะ ทีนี้น้ำก็จะเดือดแล้ว เดี๋ยวแม่จะใส่กล้วยเนี่ยลงไปก่อนนะคะ ประมาณสัก 15 นาที อันนี้เป็นวิธีที่แม่ทำ คือเหตุผลคือถ้าเราต้มกล้วยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำตาลเนี่ย มันจะทำให้กล้วยเนี่ย เหนียวนุ่ม แล้วก็น้ำตาลไม่จับกล้วยมาก เพราะว่าพอตอนนี้มาปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่าพออายุมากขึ้นแล้วแม่ไม่ค่อยอยากกินหวานมากเท่าไหร่อ่ะ แม่ก็จะชอบแบบว่ากล้วยเหนียวๆ แล้วก็มีน้ำตาลเคลือบแบบหวานๆกำลังดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องการให้เกาะมาก งั้นแม่ก็จะใช้วิธีการคือต้มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เอากล้วยใส่ลงไปต้มก่อน แล้วเดี๋ยวถึงจะใส่น้ำตาล เมื่อก่อนนี้ที่เวลาเราเชื่อมมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือสัตว์ทำน้ำเชื่อมก่อน แล้วเราถึงจะใส่กล้วยลงไปแล้วปิดฝาเชื่อมเลยนะคะ แต่วันนี้แม่เลือกวิธีนี้ เพราะว่าแม่ไม่อยากกินน้ำตาลที่มันเกาะมากนะคะ อันนี้คือน้ำเดือดแล้ว นะคะ เราก็จะใส่กล้วยที่สะเด็ดน้ำเนี่ยค่ะลงไปเลย นี่ค่ะ อ๋อ ลืมอ่ะ แม่ลืม อันนี้จริงๆแล้วใส่เกลือป่นลงไปด้วยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ แม่ไม่ได้ใช้เยอะมาก
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนชา ปิดฝาไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่น้ำตาล มาค่ะ 15 นาทีแล้ว เราต้มกล้วยมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้แม่ก็จะใส่ น้ำตาล การต้มกล้วยก่อนเนี่ยจะทำให้กล้วยเหนียว แล้วก็นุ่มข้างในโดยที่แบบน้ำตาลไม่ต้องเข้าไปรัดหรือว่าเคลือบมาก อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็นี้เป็นน้ำตาลทรายแม่ใช้แบบไม่ฟอกนะคะ ไม่ฟอกขาว ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลไปแล้วก็คนหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันให้ละลาย เสร็จแล้วอ่ะเราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ เคี่ยวต่อเลย เราจะใช้เวลาในการเชื่อมเนี่ย ยิ่งเชื่อมนานจะยิ่งเหนียวแล้วก็นุ่มมาก เพราะงั้นกล้วยเชื่อมเนี่ยถ้าจะให้อร่อยอ่ะ ยังไงก็ต้องเชื่อมให้ได้เวลาค่ะ
อืม กำลังน่ากินเลย
นี้แม่ว่าน่าจะได้ละ โอเค เนี่ยค่ะ สีก็จะประมาณนี้ ระหว่างที่เชื่อมนะคะ เราเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดสียังไม่พอใจแล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ อันเนี้ยพอใจแล้ว ทีนี้สุดท้ายเลยเนี่ยที่แม่จะทำก็คือว่าเราไม่ต้องการให้น้ำตาลเนี่ยเป็นเกล็ดบางคนอาจจะใช้เป็นมะนาว แต่ว่าแม่เวลาใช้มะนาวแล้วอ่ะมันจะมีกลิ่นมะนาวรสชาติมะนาวนิดๆอ่ะซึ่งแม่ไม่อยากให้มีตรงนั้น แม่ใช้วิธีนี้ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราเติมเพิ่มไฟเลยค่ะ เร่งไฟ แล้วแม่จะเติมน้ำเปล่าเนี่ยค่ะลงไป หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เร่งไฟ รอให้เดือดก็ใช้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดไฟเลย เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเย็นแล้วเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ
ไปเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟ
โอเค
วันนี้จานที่ตักเสิร์ฟก็จะเป็นจานเปลยาวนะครับ ไม่แน่ใจน่าจะเอาไว้วางแซนด์วิชนะครับ เป็นของโมโมยาม่าของญี่ปุ่นนะครับ ลวดลายดอกไม้ตามสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ จะมีขอบทองตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะสแตมป์แบรนด์โมโมยาม่า พวกตระกูลจานยาวก็จะไม่เห็นกันมากนัก ก็จะมีตัวนี้ นะครับ เป็นของ ไม่แน่ใจว่าเป็นของ Royal Albert หรืออะไรนะฮะ แล้วตู้แม่เขาเปิดตรงไหนนะ เปิดยังไงสิ เปิดไม่เป็นเดี๋ยวพังนะ ไว้ถ้าใครอยาก ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวรีวิว ไปก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ มีอะไรติชมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเคจะพิมพ์สูตรไว้ข้างล่าง โอเค ขอบคุณมากนะครับ